จำหน่าย ซึ่งก็ถือว่าเป็นทางลัดเราไม่ต้องไปหาลูกค้านะครับจากต่างประเทศเราก็มาอาศัย พื้นที่นี้ นะครับผู้ประกอบการ ทาง หนองบัวลำภูนะครับที่เราจะไปเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสินค้า นะครับเพียงแต่ว่านะครับอยากให้จริตและก็เป็นธรรมแก่ลูกค้าก็จะยั่งยืนนะครับ ส่วนราชการต่างๆนะครับก็คงจะเป็นผู้ที่จะให้การผู้ประกอบการเองนะครับเพราะเราก็มาหาช่องทางให้ก็ของทางทีมงานนะครับที่การสนับสนุนประสานงาน
ครับ1 2 3 ครับ
ในเรื่องของการค้าการขายนะครับ ก็ถือว่า
โอเค
ยุคใหม่นะครับ เป็นยุคใหม่ เป็นทีมนะครับ
จังหวัดนะครับพร้อมด้วยที่ปรึกษาแรงงานจังหวัดนะครับท่านปัทมา <laughs> ของแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูเนี่ยทางด้านบุคลิกผมจะฝากจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับจังหวัด น้องเล็กนะครับไปไหนเราฝากดูแลน้องเล็กคนนี้ด้วยนะครับ ก็เชิญที่ชั้น <laughs> มาให้เป็นคำปรึกษาและเจรจายึดเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องประชาชนนะครับสินค้าจากหนองบัวลำภูเราจะไม่เอาเก่าเลยนะครับทราบว่ากันล่มนะครับกันล่ม ก็อดีตราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเยาวชนและครอบครัววันนี้ <laughs> เป็นพี่ชายที่น่ารัก